รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเองก็รับลูกนายกรัฐมนตรีค่ะในการหารือ 6 หน่วยงานจะจัดตั้งคณะกรรมการป้องกันปัญหาธุรกิจหลอกลวงแชร์ลูกโซ่ นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการหารือแก้ปัญหาธุรกิจหลอกลวงที่ทำเนียบรัฐบาลโดยมีตัวแทนจาก 6 หน่วยงานนะคะก็ได้แก่สคบ DSI ปปง ปคบ สสค และอย.มาเข้าร่วมค่ะโดยนางสาวจิราพรเปิดเผยว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหานี้ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและประชาชนจำนวนมากจึงมีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหาแนวทางป้องกันในระยะยาวในที่ประชุมค่ะมีมติจัดตั้งคณะกรรมการหรือคณะทำงานเพื่อบูรณาการความร่วมมือในการแก้ไขและป้องกันปัญหาโดยมุ่งเน้นการป้องกันเชิงรุกเพื่อสกัดวงจรธุรกิจหลอกลวงไม่ให้ขยายผลกระทบทั้งนี้มีการมอบหมายสคบศึกษารูปแบบการตั้งคณะกรรมการในอดีตเพื่อเป็นแนวทางและให้ปยป.เป็นหน่วยงานกลางในการปรับปรุงกฎหมายให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ขณะที่ทางด้านของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.มีการเปิดรับคำร้องจากผู้เสียหายคดีบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดเพื่อขอคืนทรัพย์สินหรือรับการชดใช้ค่าเสียหายตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ โดยผู้เสียหายต้องมีการจัดเตรียมเอกสารดังนี้นะคะสำเนาบัตรประชาชนหนังสือมอบอำนาจกรณีที่มีการยื่นแทนค่ะสำเนาใบแจ้งความหรือหลักฐานการร้องทุกข์หลักฐานการเป็นสมาชิกเครือข่าย The Icon Group หลักฐานการสั่งซื้อหรือขายสินค้าพร้อมข้อมูลการชำระเงินอันนี้ถ้ามีนะคะ รายการเดินบัญชีที่แสดงความเสียหายและการโอนเงินที่เกี่ยวข้องคำให้การหรือคำฟ้องต่อศาลหลักฐานการพูดคุยหรือเอกสารอื่นที่เกี่ยวข้องโดยผู้เสียหายสามารถยื่นคำร้องได้ 3 ช่องทางค่ะได้แก่ระบบออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ amlo.go.th นะคะหรือว่าจะยื่นด้วยตนเองที่สำนักงานปปง.และสามารถส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนถึงสำนักงานปปง.โดยระบุว่าส่งแบบคำร้องขอคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายคดีบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปค่ะ